สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซีคนคลั่งแมนยูครับคลิปนี้นะ ก็จะมาคุยก่อนเกมนะครับคู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนฟูแล่มครับในวันนี้ต้องบอกว่าเตะเร็วนะครับวันนี้โอ้ ฤดูกาลนี้แมนยูเตะเร็วเอ้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็น คู่แรกเลยนะไอ้ครั้งแรกเลยนะในเกมแรกในฤดูกาลเนี้ยที่แมนยูเตะเร็วนะครับผมถ้าจำจำไม่ผิดนะถ้าผิดอะไรก็บอกกันหน่อยนะ ก็ต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ย เทนฮากได้ แจ้งก่อนเกมแล้วนะครับเรื่องของราฟาเอลวารานวันนี้พร้อมนะครับผมคอบบี้ไมนูก็กลับมาส่วนในลายของที่ไม่พร้อมเนี่ยเป็นคาเซมิโร่นะครับหนักเลยคาเซมิโร่เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเมื่อเกมคาราบาวครับที่ผ่านมานะที่แพ้นิวคาสเซิลไป บาดเจ็บนะครับที่โคนขาหนีบต้องต้องรอเช็คอาการอีกทีแต่คงน่าจะพักนานนะครับถ้าเป็นขาหนีบเนี่ย บอกเลยว่าพักนานมากนะครับ ก็พอๆกันกับพวกไอ้ เจ็บเข่าเจ็บอะไรแต่มันเป็นที่กล้ามเนื้อตรงกล้ามเนื้อด้านหลังนะ แฮมสตริงนะครับผมก็ต้องบอกว่า เสียหายมาก ทั้งที่คาซิเมโร่ฤดูกาลเนี่ยกับแมนยูไม่ได้ peak เท่าฤดูกาลก่อนแต่ว่าการขาดคาซิเมโร่เนี่ยมันเหลืออัมราบัตแค่คนเดียวไงตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับอัมราบัตโดนโทษแบนหรือว่า มีอาการบาดเจ็บอย่างนี้นะ เป็นเรื่องเลยนะแมนยู ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเป็นเรื่องเลยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอัมราบัตต้องดูดีๆนะเพราะว่าคาซิมิโร่เนี่ยจะน่าจะใช้งานไม่ได้อีกสักพัก ถ้ามีเคสอย่างเงี้ยปีใหม่ <laughs> เอาอีกแล้วนะอาจจะได้เสริมทีมอีกนะอาจจะได้เห็น นักเตะคนใหม่ที่ในตำแหน่งกองกลางนะหรือว่าบางทีไมนูหายเจ็บกลับมาเนี่ย อาจจะทดแทนคาซิเมโร่ที่ขาดไปได้แต่ว่า อันนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะเรา เรายังไม่ ไม่กล้าไป confirm เรื่องนี้ผมก็ไม่กล้า confirm ว่า ถ้าไมนูกลับมาแล้วมันจะแทนคาซิเมโร่ได้เลยหรือเปล่าอย่าลืมว่า pre-season กับ เอ่อ แข่งในฤดูกาลเนี่ยมีความเข้มข้นหรือว่า สถานการณ์เนี่ยมันต่างกันมากเลยนะมันก็ต้อง ต้องรอดูอีกทีนะว่า ไมนูจะจะไหวหรือเปล่านะครับผมในเรื่องนี้นะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่ยังขาดอยู่ไม่ว่าจะเป็นลุคชอไทเรลมาเลเซียนะครับยัง ไม่พร้อมกลับมาในเกมนี้แน่นอนแม้กระทั่งอารอนฟานบิซาก้าที่กลับมาแบบมีภาพถ่ายว่ามีซ้อมมีอะไรแล้วแต่ว่า ก็ยังลงไม่ได้ในเกมนี้นะครับผมวันนี้ก็คงเป็นหน้าเดิมๆไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่า เซนเตอร์แบ็กก็คงเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมคงได้ยืนคู่กับวารานเนี่ยลินเดเลิฟคงได้พักในวันนี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยก็เลคิลอนแบ็กขวาก็เดโกดาโลเหมือนเดิมนะหลายคนเนี่ยบ่นบ่นดาโลมากนะครับแต่เราอย่าลืมว่า ขีดจำกัดของดาโลมันก็ได้แค่นี้นะผมพยายามไม่คิดมากกับดาโลเพราะว่าเหตุผลเนี้ยนะ คือมันได้แค่นี้จริงๆสำหรับดาโลนะครับผม กองกลางอัมราบัตเกมนี้คงได้ยืนเป็นกองกลางตัวรับคนเดียวโดดเดี่ยวเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะมีแบบบูโน่หรือว่าคริสเตียนอีริเซนถ้าได้ลงนะหรือว่าอาจจะเป็นแม็กทอมที่ลงมาสลับกันกับพวกบูโน่คริสเตียนอีริเซนเนี่ยเพื่อจะมายืนคู่อัมราบัตช่วยช่วยเล่นเกมรับบางจังหวะนะครับ แบบหมุนเวียนแต่อัมราบัตเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วในการเล่นเกมรับ ส่วนเกมรุกก็คงเป็นหน้าที่ของบูโน่นะครับผมในแดนกลาง บูโน่แม็กทอมอาจจะเป็นแม็กทอมหรืออีริเซนนะครับในเกมนี้ส่วนทางขวาเนี่ยผมคิดว่าถ้าแอนโทนีไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยก็คงเหมือนเหมือนเรดฟอร์ดนั่นแหละนะ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยนะ คงได้ยืนขวาเหมือนเดิมแอนโทนีขวาเรดฟอร์ดซ้ายนะครับผมเกมนี้กองหน้าตัวเป้าฮอยลุนนะครับผม แล้วมันมีข่าวนะ มันมีข่าวจาก Daily Mail หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขออภัยถ้าผมจำผิดแต่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Daily Mail Daily Mail นะครับผม รายงานว่าปีใหม่นี้แมนยูจะเซ็นกองหน้าอีกหนึ่งคนมาช่วยลาสมูทฮอยลุนนะครับน่าจะมาแข่งขันกันในกรณีที่อองโตนี่มาซิยาวอาจจะต้องออกจากทีมไปก็คงจะได้ตัวใหม่มานั่นก็คืออีวานโทนี่นะครับโอ้โห ปีใหม่นี้ไอแวนโทนี่น่าจะแบบ พ้นโทษแบนพอดีมั้งแล้วก็จะไปดิวมาเลยนะผมชอบนะผมชอบสไตล์ไอแวนโทนี่นะมันไม่เหมือนกับ มันไม่เหมือนกับมาร์ซิยาวซะทีเดียวหรือว่าไม่เหมือนกับฮอยลุนซะทีเดียวนะ เขาแบบมีผมว่าเป็นคนที่แบบ มีเอกลักษณ์นะในการเล่นกองหน้าเฉพาะตัวมันทำให้นึกถึงใครว่า ไอแวนโทนี่นะ ผมนึกถึงอันนั้นน่ะ นึกถึงไอ้นั่นน่ะ เบอร์พาตอฟอ่ะแต่ว่ามันไม่ไม่คาดคาดไม่เท่าเบอร์พาตอฟแน่นอนไอแวนโทนี่กับอีกคนนึงที่ผมนึกถึงว่าไอแวนโทนี่เหมือนเนี่ยเหมือนเควินฟิลิปอ่ะใครจำเควินฟิลิปได้นะผมว่าเหมือนประมาณนั้นเลย คือมันมีเอกลักษณ์แล้วมันมีสไตล์เฉพาะตัวของเขาอ่ะผมชอบนะถ้าได้มานี่มันอาจจะเข้ากับแมนยูก็ได้นะไอแวนโทนี่กองหน้าอังกฤษด้วยนะครับผม ก็รอดูนะครับแต่ว่าเกมในวันนี้ก็คงมาในแผนนี้แหละ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูโอนาน่านะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็แม็กควายคู่วารานแม็กควายยืนฝั่งซ้ายวารานยืนฝั่งขวา แล้วก็ ปีกซ้ายไอ้แบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาดาโลกองกลางตัวรับอัมราบัตส่วนเซนเตอร์มิดฟิลด์ก็คงเป็นบูโน่อาจจะยืนคู่แม็กทอมก็ได้นะปีกขวาแอนโทนีปีกซ้ายเลดฟอร์ดของหน้าตัวเป้าฮอยลุนผมว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับแต่ปัญหาของแมนยูช่วงหลังผมคิดว่ามันเป็นการจบสกอร์แต่ว่าพอเรามองไปที่แนวแนวรุกของแมนยูตอนนี้ มันไม่ใช่ขี้เหร่นะคุณลองคิดดูนะ ในยุคในยุคของเทนฮากฤดูกาลที่แล้วถ้าใช้กองหน้าชุดนี้นะใช้แนวรุกชุดนี้แอนโทนีแรดฟอร์ดบูโน่แล้วก็ฮอยลุนเนี่ย มันเป็นเกมรุกที่แบบแทบจะดีที่สุดของแมนยูแล้วแต่ทำไมมันแบบมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ขนาดนั้นผมก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ต้อง รอดูว่าเทนฮากจะแก้ปัญหาในจุดนี้ได้ยังไงนะการการจบสกอร์ของแมนแมนยูนะครับผม ก็ต้องรอดู ส่วนสถิตินะครับการเจอกันของ อ่าฟูแล่มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแมนยูดีกว่า เยอะเลยแหละไม่ใช่พอสมควรเยอะมาก ห้าเกมหลังสุดแมนยูชนะได้สี่ครั้งนะครับผม ฟูแล่มแพ้แมนยูสี่จากห้าเกมหลังสุดนะแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดเจอกันสามเกมเนี่ยแมนยูชนะรวดเลยนะครับผม ต้องบอกว่าดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ ฟูแล่มฤดูกาลนี้ก็เจ็บเยอะนะ มีนักเตะเจ็บเยอะอาดามาตาโอเล่ที่ซื้อมาก็ยังลงไม่ได้นะครับตอนนี้เจ็บเหมือนกันนะครับ ก็ด้วยสภาพทีมฟูแล่มแบบนี้ผมว่าแมนยูน่าจะมีโอกาส บุกไป ยิงได้ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ลูกอ่ะมีแน่นอนผมว่านะยิงได้ถ้า ถ้าแนวรุกไม่ทำผิดพลาดกันเองนะครับผมผมว่า ผมว่ายิงได้ไม่น่าจะมีอะไรนะในเกมในเกมนี้นะครับถ้าแบบไม่ผิดพลาดกันเองอ่ะเหมือนถ้าไม่มีอุบัติเหตุนะพูดง่ายๆอุบัติเหตุทางฟุตบอลนะ ด้วยฟอร์มการเล่นถือ ถึงว่าแมนถึงแม้ว่าแมนยูจะแพ้สองเกมรวดนะไม่ว่าจะเป็นการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ หรือว่าแพ้นิวคาสเซิล สามศูนย์ นะครับแต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นสามเกมเนี่ยแมนยูก็ชนะรวดมานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟอร์มที่ ไม่ได้ยิงคู่แข่งเยอะถล่มทลายขนาดนั้นแต่ว่า มันชนะนะเออ ด้วยการเจอทีมที่ต่ำกว่าระดับต่ำกว่าฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ดีกว่าแมนยูตอนนี้ ผมว่าน่าจะเอาอยู่นะครับด้วยทีมชุดนี้ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งนะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมชี้ชะตาของเทนฮากด้วยเพราะว่ามันมีรายงานจากหลายสื่อเลยว่า อ่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยจะใช้เกมนี้แหละเป็นตัวตัดสินอนาคตของเทนฮากว่ามันจะยังไงต่อนะถึงแม้ว่าลึกๆเนี่ยหรือว่าช่วงแรกๆที่คุยกันน่ะ จะให้เทนฮากคุมทีมในระยะยาวสร้างทีมในระยะระยะยาวแต่ว่า อ่า ผลการแข่งขันมันก็ต้อง ต้องแบบว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปด้วยนะครับมันไม่มี เจ้าของทีมคนไหนระดับทีมระดับโลก อ่าถ้าเท่าแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย รับได้หรอกกับการแพ้ห้าจากสิบสามนัดแรก นะคาบ้านมาเนี่ยห้าเกมจากสิบสามนัดแรกเนี่ย มันไม่มีใครรับได้อยู่แล้วนะอันนี้เราต้องพูดถึงจุดนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าแมนถึงถึงแม้ว่าวันนี้ไม่มีโอกาสแพ้คาบ้านอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเล่นนอกบ้าน แต่ว่าถ้าจะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องชนะเสมอเนี่ยคือผมว่าแม่งยังมี ยังมี แฟนบอลยังคิดเลยว่ามันจะเสมอได้เสมอแล้วเราจะออกมาท่าไหนวะ เราจะโกรธดีหรือเราจะแบบพอใจดีถ้าเสมอเนี่ยแต่ของผมผมคิดว่าผมไม่พอใจ ผมว่ามันต้องชนะนะเกมนี้ ออกลูกเสมอเนี่ยถือว่าผิดหวังมากเลยเกมเนี้ยนะครับก็ผมว่าชนะเลยอ่ะนะ น่าจะชนะนะครับผมก็รอติดตามชมกันนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเจอฟูแล่มที่คาเวนคอตเทจนะครับผมก็จะประมาณนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องต้น ซี อี คนคลั่งแมนยูไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ ไปแล้ว